สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่ติดตามช่องของอาจารย์ และก็เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับหน้าไพ่ยิปซีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ไพ่5ดาบ ไพ่5ดาบ ความพ่ายแพ้ ความกดดัน การสูญเสีย Five of Swords แสดงให้เห็นถึงผลพวงของความขัดแย้ง ไพ่จะตั้งคำถามถึงความถูกต้อง การโต้เถียงที่ชนะ หากหนทางไปสู่ชัยชนะนั้นเกี่ยวข้องกับความเจ็บปวด Five of Swords ขอให้เราพิจารณากระบวนการที่เราใช้ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของเรา กล่าวอีกนัยหนึ่งคือการสิ้นสุดไม่ได้ปรับวิธีการ หากคุณกำลังมองหาไพ่ ทาโร่ลองดูสำรับไรเดอร์เวท ผู้ชายที่ใหญ่ที่สุดเบื้องหน้าเป็นภาพชายร่างใหญ่กำลังหยิบดาบที่ตกอยู่ ไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับอีกสองคนในการ์ด บางทีพวกเขาอาจทะเลาะกันและชายร่างใหญ่ก็ชนะ บางทีเขาอาจกำลังคิดที่จะโจมตีพวกเขา ในขณะที่หันหลังให้พวกเขา บางทีเขาอาจกำลังมองดูคนอีกสองคนและกำลังคิดถึงตัวเองที่อายุน้อยกว่า การตีความจากนักวิชาการไพ่ทาโร่แตกต่างกันไป อีกสองชายเดินจากไป เห็นร่างสองร่างเดินออกจากชายถือดาบ บางทีพวกเขาอาจกำลังเดินจากไปด้วยความพ่ายแพ้ บางทีพวกเขาอาจไม่รู้จักผู้ชายที่ถือดาบ ไม่ว่าในกรณีใด การพรรณนาของตัวเลขเหล่านี้ จะเพิ่มความรู้สึกเศร้าโศกและสูญเสียให้กับไพ่ ดาบสองเล่มบนพื้น ดาบสองเล่มบนพื้นชวนให้นึกถึงถ้วยที่ร่วงหล่น3ใบใน Five of Cups เป็นเครื่องมือที่เราไม่ได้ใช้หรือลืมไปแล้ว บางทีอาจเป็นดาบของร่างทั้งสองที่เดินจากไป ในกรณีนั้นพวกมันสามารถแสดงถึงความพ่ายแพ้หรือการยิงประตูของเรา ดาบสามเล่มในอ้อมแขนของชายคนนั้น ในทำนองเดียวกัน ดาบสามเล่มบนแขนของชายผู้นี้ ชวนให้นึกถึงถ้วยตั้งสองใบใน Five of Cups พวกเขาสามารถแสดงถึงความมั่งคั่งและการเตรียมพร้อมในการกลับกัน พวกเขายังสามารถแสดงให้เห็นถึงการกักตุนและการที่เป็นคนขี้เหนียวเกี่ยวกับทรัพยากร น้ำใน Five of Swords เป็นการย้ำของน้ำที่พบใน Two of Swords มันแสดงถึงจิตใต้สำนึกควบคู่ไปกับสติปัญญา บางทีนี่อาจบ่งชี้ว่าชายผู้ถือดาบไม่ได้สัมผัสกับจิตใต้สำนึกของเขา การอ่านไพ่ทาโร่หัวตรง Upright Five of Swords เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความขัดแย้งและแสดงให้เห็นถึงความสูญเสียที่มาจากการต่อสู้ ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ความขัดแย้งการต่อสู้ก็มีผล ดาบห้าเล่มที่ตั้งตรงกระตุ้นให้คุณเลือกการต่อสู้อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ทุกอย่างที่คุ้มค่าที่จะต่อสู้เพื่อความพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อดูสถานการณ์จากมุมมองของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่คุณจะขยายเรื่องไปสู่การโต้เถียง หากไพ่กลับหัว ไพ่กลับหัวแนะนำว่าคุณได้รับการต่อสู้กับการต่อสู้ที่ยากเย็นแสนเข็ญมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยไม่มีความคืบหน้าใดๆ ไม่มีความละอายที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ในความเป็นจริง มันเป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการที่ผู้ใหญ่สนับสนุนให้คุณชื่นชมความพยายามของคุณและก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่เป็นบวก ความหมายหลักของไพ่ Five of Swords คือไพ่แห่งความพ่ายแพ้ บ่อยครั้งความสามารถทำนายได้ว่าคุณจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างจากความผิดพลาดของคุณเอง อย่างไรก็ตาม ความหมายหนึ่งของ Five of Swords มันก็คือคำทำนายว่าบางสิ่งจะถูกขโมยไปจากคุณ คุณจะประสบเคราะห์ร้ายในความขัดแย้งของคุณ Five of Swords เป็นไพ่โจรกรรมทั่วไป คุณควรระมัดระวัง เพราะทรัพย์สินของคุณอาจเสี่ยงต่อการถูกขโมย ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีประกันที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์เหล่านี้ และระวังคนที่คุณคุยโม้เกี่ยวกับสิ่งของในบ้านของคุณ แม้ว่าการขโมยจะเป็นการตีความของ Five of Swords แต่การขโมยมักจะเป็นสัญลักษณ์ของ Five of Swords เป็นตัวแทนของคุณที่พ่ายแพ้ต่อศัตรูที่ชิงไหวชิงพริบกับคุณ คุณอาจประสบกับการสูญเสียชื่อเสียงตำแหน่งและสถานะ ทั้งในหน้าที่การงานและวงเพื่อน การเลื่อนตำแหน่งและการยอมรับที่คุณคาดว่าจะได้รับจะไม่เกิดขึ้นจริง หากคุณมีแผนธุรกิจการแข่งขันอาจรุนแรงเกินไปที่จะดำเนินต่อไป คนรักถูกขโมยก็เป็นไปได้เช่นกัน โดยทั่วไปแล้ว Five of Swords เป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรอาจไม่ยุติธรรม แต่ก็เป็นอย่างที่มั่นเป็น Five of Swords เป็นที่น่ากลัวพิเศษหากปรากฏในผลลัพธ์ หรือตำแหน่งในอนาคต คุณจะพ่ายแพ้ต่อศัตรูของคุณ คุณจะเสียเปรียบให้กับคู่แข่งทางธุรกิจของคุณ คุณจะพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งที่รักของคุณ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ